เทลงมา
เทลงมา เทลงมา
เทลง
ลาตูหง
มาตัว
เทลาตูหงส่งตูเปียก
มาตัว ส่งตู้เปียกส่งตู้เปียก
นี่ไงไม้ร้องใส่ไม้ด้วย
เอาไปร้องใหม่ด้วยลูกไปน้องใส่ไหมเต้นด้วยร้องด้วย
ส่ง นว่าเปิดจ
เดี๋ยวยายหันให้ใหูม่เดี๋ยว
นั่นแหละเอาแค่นั้นน่ะอ่าร้องที่นี่น่ะ
ครับ
เป็นเลยเอ้ย
เอาเอาร้องเลย
เบ็ดเบ็ดเบ็ดเพลงฝนลงมาก่อน
ครับเอาแอวลั่นปัด
เอวลั่นปัด
ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ลั่นปัดลั่นปัด
แอวลั่นปัด
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอวลั่นปัดแต่ว่าเปลี่ยนเพลงฝนลงมา
เอาเอาฝนลงมา
อ่ะฝนเทลงมา เออ อ่ะ ฝนเท
อืม
ลงมา
ฝนเท
เทลงมา
ลงมาฝนเทลงมา
ไอ้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหงมันอยากอะ
ฝนเทลงมาคือพอเป็นตะมวน
ดู
โอ้ยอย่างนั้นเหรอ
เอออย่ามาเต็มเลย
อ่ะเต้นด้วยเร็วๆ
ไปส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียก
ส่งตูเปียกส่งตูเปียก ให้เสื้อตูเปียก
เรียกตู้เปียกเสื้อ
ใคร
เสื้อตู
ตู้
เชื่อ
เปียก
เปียก
สู
เสื้อตูเปียก
เสื้อตู้เปียกเห็นไหมอ่า
แมงตับเต่า
เมฆกับเต่า
ออกลูกข้างหลัง
ออกลูกข้างหลัง
อ ลูกข้างล่าง
แมงจีนูน
โอ้นักร้องเสียงเพี้ยน
แมงจีนูนแมงจีนูนเลยเด้อ
เร็วๆ จะกลับบ้านแล้วนี่มันค่ำแล้วตะตะวันตกดินแล้ว
มันคำเดี๋ยวนะ
ครับมันค่ำแล้ว ไป
เทลงมา
กลับบ้าน
ปะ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 
พรุ่งนี้ค่อยมาสวนใหม่นะ
บ๊ายบา
เอา bye bye แล้วเหรอ
ย
ฝากติดตามหน่อยเหรอ
ฝากติดตามช่อง
นาวา
ตะวาด้วยครั
มองกล้องด้วยครับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เก่งมาก
โอ้ บ๊ายบาย ว้าย
สวัสดีค่ะ